สวัสดีครับ สวัสดี FC เครื่องเสียงกลางแจ้งทุกท่านครับผม วันนี้ผมพาทุกท่านมาชมเครื่องเสียง ยักษ์ใหญ่เจ้าหนึ่งนะครับ ลงงานบวชน่าจะเป็นงานบวชนะครับผมยังไม่แน่ใจ <laughs> ได้ยินเสียงไหมฮะ ตอนนี้ผมมาถึงที่หน้างานแล้วครับ แต่ยังไม่ได้เข้าไปนะครับ แวะหลบมาทักทาย FC แฟนคลับก่อน ก่อนอื่นก็ต้อง มีเรื่องอยากขอบคุณนะครับ ขอบคุณ ไปทาง บ่าวแขกบอกน่าจะชื่อบ่าวแขกแล้วถ้าผมจะไม่ผิดชื่อเล่นเพิ่นนะ เป็นเจ้าของช่องบันทึกไว้ Channel นะครับ ทางสปป.ลาวนะครับ ที่ ให้เกียรติเข้ามาติดตามและก็รับชมช่องของผมด้วย ผมก็เป็น FC ช่องของบันทึกไว้ Channel เหมือนกันครับ เป็นช่องเครื่องเสียงทางฝั่งสปป.ลาวนะ ผมดูของเขาก็หลายคลิปอยู่ครับ ก็เขาก็เป็นส่วนหนึ่งแหละที่ให้ผมมาทำเกี่ยวกับเครื่องเสียงกลางแจ้ง ก็ต้องขอบคุณทางบ่าวแขกทางสปป.ลาวด้วยแล้วกันครับผมยังติดตามอยู่เด้อ ช่องบันทึกไว้ Channel นะยังติดตามอยู่ครับ เดี๋ยวเราเข้าไป ในงานดีกว่าเนาะ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านชมเครื่องเสียงของเจ้านี้ที่ผมเคยรีวิวแล้วแหละ แต่ยังไม่เคยเจอชุดใหญ่ของเขา วันนี้เขาลงชุดใหญ่ของเขาเลยนะ เดี๋ยวกี่ดอก กี่ตู้เดี๋ยวผมนับก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 16 ตู้เบส16ใบ เสียงกลาง1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 8 8ใบครับเสียงกลาง8ใบวันนี้ เดี๋ยวเรา ไปชมกันเลยเดี๋ยวผมกลับกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ โอ้ มาจากไหนเมื่อกี้
มาจากบ้านครับ
เอาไปนอนบ้านบ่
นอนบ้านไปดูลูก
เดี๋ยวลดเสียงหน่อยได้ไหม
เงี้ย
เดี๋ยวคุยกันไม่รู้เรื่อง โอ้
เพิ่งมาถึง
มารับงานไกลมาจากพุทธไทยสงฆ์ใช่ไหมนี่
รอ มาจากพุทธสงฆ์ครับแล้วก็มานี่เลย
ยิงยาวมานี่เลย
ยิงยาวมานี่เลยครับ
โอ้ในเจ้าภาพเนาะ
นู่น
คนไหน
คนเสื้อขาวเลยครับ ที่เสื้อขาว
โอ้เรียกเจ้าภาพมาคุยน้ำแน่ทำไมได้รู้จักสัญญาซาวเนี่ย นี่ครับวันนี้ลงที่บ้านสวายสอนะครับตำบลชุมแสง อำเภอกระสังนะครับ
สังครับ
วันนี้16 คูณ 8
16 คูณ 8ครับวันนี้
เอาทำไมไม่เอามาให้ครบ16 16 คูณ 16ไปเลย
โอ้
<laughs> เดี๋ยวสัมภาษณ์เจ้าภาพก่อนเจ้าภาพสวัสดีครับ
ครับผม
โอ้ทำไมได้รู้จักสัญญาซาวครับ
อ๋อดูจากช่อง YouTube บองดำนี่ครับ
โอ้จริงมา
ครับตั้งแต่ตอนไปโกดังวันนั้นแหละ
โอ
แล้วก็
้
ขอไปทักไปเป็นเพื่อนเฟซ
อ๋อก็เลยได้ติดต่อมางาน
ครับผม
อู้แสดงว่าเป็นคนชอบเครื่องเสียงแน่นอนเลย
ครับก็ปกติก็เล่นอยู่แล้วครับ
อ๋อปกติเล่นด้วยเล่นเองด้วยบ่
ครับเคยก็อยู่กรุงเทพก็เล่นอยู่
อ๋อแต่เครื่องเสียงของพี่อยู่ที่กรุงเทพบ่ อันนี้งานอะไรครับพี่
งานบวชน้องชาย
งานบวชน้องชาย โอ้จ้างชุดใหญ่มาเลยนะ โอ้สุดยอดมากครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ
ครับครับ ตามสบายใช่ครับ
ครับครับได้ครับได้ครับเดี๋ยวคุยกับสัญญาสาวก่อน
เมื่อคืนก็ฝุ่นตลบเลย เมื่อคืนหน้าตู้ฝุ่นตลบกวนเลยที่นี่ครับ
ที่ไหนที่นี่นะ โอ้
เจ้าภาพจัดให้เจ้าภาพ
โอ้แน่นอนเต้
ทันทีเลย
อ่ะไปดูตู้ก่อน
ครับผม
เคยมารีวิว 2-3 รอบแล้ว อันนี้น่าจะเป็นชุดผสมใช่ไหม ผสมของน้องด้วยหรือเปล่า
ผมน้องครับ
ของน้องนี่จะเป็นข้างล่างเนาะแถวล่าง
แถวล่าง
PN เหมือนกันหมดนะครับ
สูตรเดียวกันครับ
สูตรเดียวกันเป็นของช่างพลนะครับ
สูตรเดียวกันเลย
PN 80 นะครับ ทีมงานของสัญญาซาวจะใช้ชุด ตู้เบสของ PN นะครับ16 ใบเสียงกลางก็ของ
ช่างศักดิ์
ช่างสั่งเนาะ เอาทำไมได้สติ๊กเกอร์ AA ของแกลง
เป็นโลโก้ของลูกสาวครับชื่อลูกสาว
อ๋อช่างศักดิ์แกใช้ชื่อลูกสาว
ไม่ช่างศักดิ์จะเป็นของศักดิ์ออริโอเลย
อ๋อ ของสาวด้วยอ๋ออันนี้
แต่อุ้มอิมนี่เป็นเอเป็นชื่อลูกสาวผมครับ
อ๋อเป็นชื่อลูกสาวของตัวเอง
ครับผม
ก็เลยทำมาติด
ครับ เลยให้มันดูดีหน่อย
โอเคโอเคโอเคอ่ะเข้าใจแล้วครับนี่ โอ้
ดูคราบฝุ่น
8 ใบนะครับมาจากพุทธไทยสงฆ์ก็มาต่องานที่นี่เลยอู้ต้องขอบคุณเจ้าภาพนะครับที่ดูทางช่องบองดำนะครับ
ขอบคุณพี่ดำนะครับ
เดี๋ยวรีวิวก่อน
ได้งานเฉพาะ
บางท่านอาจจะยังไม่ได้เคยได้ดูคลิปเก่า ลำโพงใช้กระดอกของอะไรครับ
ดอกของเรียวเทค
เรี
1,500 วัตต์ครับ
ยวเทค 1,500 วัตต์เนาะตู้เบสเสียงกลาง
ใช่ ตู้เบส เสียงกลางของคันนี้
คันนี้
แหลมตอง8
เสียงแหลม แหลมตรง8นะครับนี่ฮะวันนี้16 คูณ 8
ครับ
อะไรอีกสายลำโพงยาวประมาณเท่าไหร่
25 เมตรครับ
25 เมตร
ใช่
ส่วนมากทุกคนจะใช้ประมาณนี้ครับไม่เกินนี้เนาะ
ประมาณนี้ครับ ครับ
วันนี้จัดชุดเต็มเลยครับไฟกระแทกไฟหน้าตู้มีหมดนะครับนี่ดูครับ
เมื่อคืนฝุ่นครับ
<laughs>
ดินครับดู
แสดงว่าเจ้าภาพจัดแถวนี้หมดเลยใช่ไหมเมื่อคืน
ตลบอบอวนเลย เมื่อคืน ทั้งชุดเลยครับ เที่ยงคืนกว่าครับได้หยุด
โอ้โห เอาแสดงเมื่อคืนเราก็อยู่ด้วยไหม
อยู่ประมาณเที่ยงคืนน่ะได้กลับครับ
อ๋อแล้วเราก็กลับบ้าน
ก็ ครับ
ให้น้องนอนอยู่นี่
ให้น้องนอนอยู่นี่แล้วมาตอนเช้า
โอเค นี่ครับ วันนี้3 ทาง 3 ทางหรือ 2ทาง 2ทางบ่อ๋อ
สองทางครับสองทาง
สัญญาซาวเล่น2 ทางนะครับ เดี๋ยวดูนะครับข้างหลัง ไม่มีอะไรมากครับ สองทางครับ
ปีหน้าก่อนครับไปขึ้นอีกสอง ปีนี้ช่วงโควิดก็เลยโอ้เบาๆก่อน
จะอัพเป็นกี่ใบ
ไม่ก็เบียดเท่าเดิมจะเพิ่มกลางอีกแถวหนึ่ง
อ๋อจะเพิ่มกลางอีกแถวหนึ่งแต่ปีหน้าก่อน
ครับ ครับ
รอให้ไออะไรมันลงตัว
อะไรมันดีขึ้นก่อน
ดีขึ้นกว่านี้เนาะ
ครับ
เพราะทุกวันนี้ก็ลูกพี่โควิดก็รู้สึกว่าจะทำเหตุกับทุกเจ้า
ผมนี่ไม่รู้ว่าเนี่ยพรุ่งมะรืนเนี่ยงานที่บ้านไม่รู้จะยกเลิกหรือเปล่าเพราะว่า ค่าหมู่บ้านมันเขาติดก็เลย กลัวน่าจะโดนยกเลิกอะ
อ๋อ อ่ะลุ้นเอาลุ้นเอาลุ้นเอา
ครับรอดูก็วันที่17 18เนี่ย
17 18
ครับที่หมู่บ้านตัวเองเนี่ย
อ๋อเสร็จจากนี้ก็ไปนู่นต่อเนาะแต่ก็50-50อยู่
ไปโน่นต่อ ครับก็รอดูแต่เจ้าภาพว่าเขาจะขออนุญาต
เขาลงชุดอะไร
ไปคุณแปดครับ
8x8
ใช่
อ๋อปะ
ในหมู่บ้านนะ
ว่าเราไปดูเครื่องก็น่าจะเป็นเครื่องเดิมๆที่เราเคยรีวิวแล้วแต่ก็อยากให้ FC ได้ชมกันอีกรอบหนึ่ง วันนี้ยักษ์ครับยักษ์ลงชุดใหญ่ครับยักษ์จากโคกเหล็กห้วยราชนะครับ
เนี่ย รับบัง
นี่ครับ มิกตัวเดิมไหม ตัวเดิมเนาะ ที่ไปรีวิวที่โกดังครับ นี่EQ ก็ของทาดา ครอสสองทางก็ครอสสองทางใช่ไหมนี่ ของทาดาเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ทาดานะครับ รุ่น Power ก็ Vortex 5000 IMS ขับเบส
ครับเวครับ คาราสาม คาราสาม
ข้างละ3เนาะ
ครับ
อันนี้ขับเบสด้วยไหม
ครับเบส เบสสองตัว
อ๋อขับเบส2ตัวเนาะ
ครับ
อันนี้เสียงกลางบ่
กลางเลย
กลางแหลมเนาะ SAE PXM 10X นะครับ3แท่นเลยนะครับ SAE นะครับ เบสเบสเบสแล้วก็เสียงกลางครับ ตัวเดียวเอาอยู่ป่ะเสียงกลาง
เอาอยู่ครับเอาอยู่
เอาอยู่นะ โอ้สุดยอดแท้
ว่าตัวนี้มันเป็นตัว 10x แต่ถ้าตัว 10 ธรรมดามันก็อาจจะตัดหน่อย
อาจจะตัดใช่ไหมแต่ตัวนี้มันไม่ตัดใช่ไหม
ใช่ ตัวนี้ไม่ตัด
โอ้สุดยอดครับ เครื่องปรุงก็ประมาณนี้นะฮะ
รากหญ้าที่สุดแล้ว
ไม่รากยากครับ <laughs> ขณะนี้เราคงไม่รากยากเหลือแค่ดิจิตอลรอก่อนเนาะ
รอก่อนครับ
รอก่อน
ถ้าโควิดไม่มาอีกก็น่าจะได้จัดดิจิตอล
แต่เห็นเล็งไว้แล้ว
ยังไงอยู่ครับ
<laughs> นี่ครับ เป็นงานบวชนะครับ
ไหนดูไปเนาะ
ที่บ้านสวายสอตำบลชุมแสงอำเภอกระสังนะครับ โอ้เจ้าภาพบอกว่าดูจากช่องบอง........ดำนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงดูอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ที่ทุกคนบอกว่าให้ถ่ายดูเลเวลให้ผมให้ FC ได้ชมนะครับนี่ผมดูการเปิดนะครับ เดี๋ยวออกไปฟังข้างนอกครับเดี๋ยวออกไปฟังข้างนอกครับ
ប្រគុណណានាងអើយដល់ចងដៃយន្តអើយដល់អើយយន្តអើយដល់កាត់បងប្រគុណណានាងអើយដល់ចងដៃយន្តអើយដល់អើយយន្តអើយដល់កាត់បងលំនឹងចាប់ដៃដល់រត់កងក៏ថាលំនឹងចាប់ដៃដល់រត់កង អូនឯង តំណងដល់ចងទៅដៃងនាងអើយ បងចងនាងអើយដល់ដៃជួយកន្លោះបងមិនដេញនាងអើយដល់ដៃស្ដាប់បងចងនាងអើយដល់ដៃជួយកន្លោះបងមិនដេញនាងអើយដល់ដៃស្ដាប់ថ្ងៃនេះចាប់ដៃអើយចាប់ថ្ងៃនេះចាប់ដៃអើយចាប់ក្របីស្រីសវមកកាន់តែងទៅអេណាអខសៀងចភាពណយ យេฮึบเจ๊เจ๊เจ๊ក្រមុំបាននាងអើយដល់មេបាយចាប់មកអាស័យនាងអើយដល់ប្រាបទៅក្រមុំបាននាងអើយដល់មេបាយចាប់មកអាស័យនាងអើយប្រាបទៅលឺសំលេងអាពុនអាបដល់ប្រុសពៅដល់លឺសំលេងអាពុនអាបដល់ប្រុសពៅតែបើយនៅបានជ្រែកអាលីកោដល់កណ្ណាទ្រឺចាចា ពូហើយនាងអើយក៏នាងពូក្រមុំណាពូហើយយ៉ានាងអើយអូនពូពូហើយយ៉ានាងអើយក៏អូនពូមុំណាពូហើយយ៉ានាងអើយអូនពូកថាអត្រារានាងអើយក៏យកជ្រៅកថាអត្រារានាងអើយក៏យកជ្រៅនាងអើយណាបងទៅមកស្រីទៅអត់មើលម្ដងនាងអើយនាង។
วันนี้อากาศร้อนครับเจอพัดลมเสียงพัดลมอาจจะเข้าหน่อยนะครับ FC ต้องขออภัยด้วยเอาฝากเบอร์ติดต่อครับ
ครับติดต่อได้ที่ 0931625944 ครับ
หรือ Facebook
ธนโรจน์เจริญธรรมครับ
ธนโรจน์เจริญรำนะครับเดี๋ยวผมขึ้น
ใช่ครับ
Facebook ให้แล้วกันครับผม
ครับ
เดี๋ยวถามอีกนิดนึงเครื่องทั้งหมดเนี่ยลงทุนไปหมดเท่าไหร่เนี่ย ราคาเลย
ตัวกว่า ประมาณตีไปประมาณ200,000
200,000 กว่า
250,000
250,000 ใช่ไหม
ครับ
ราวๆนี้เนาะ
ราวๆนี้ครับอะไรนิดๆหน่อยๆ <laughs> ไม่ได้คิดนะ
<laughs> อันนี้ยังไม่คิดนะ
ครับ
เอาแค่ หลักๆใหญ่ๆก่อนเนาะ
ใช่ครับ
ตีรวมๆประมาณ 250,000 นะครับชุดนี้ที่ลงทุนไป
ใช่ครับ
ลูกพี่โควิดน่าจะสงสารกันหน่อยเนาะ
ไปไม่เป็นเลยที่แบบนี้
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้อีกหนึ่งทีมงานครับสัญญาซาวด์โคกเหล็กห้วยราชครับ สนใจเครื่องเสียงไปประดับงานนะครับก็ติดต่อชุดเล็กกลางใหญ่ครับเรื่องราคานี้ติดต่อคุยกันเอาเองนะครับ ให้คุยกันเอาเองเลยนะฮะท่านเจ้าภาพทุกท่านนะครับ <laughs> ผมจะไม่ถามให้นะ <laughs> คือท่านไปตกลงกันเอาเองว่าราคาแต่ละพื้นที่มันราคาเท่าไหร่ต้องคุยกันโดยตรงนะครับอันนี้ตกลงกันเอาเองเด้อ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับที่ให้มารีวิวครับ
ยินดีพี่